สวัสดีครับ ร้องเล่นๆเต้นง่าย by ครูนกเอี้ยงวันนี้จะมาสอนท่าดิบไลน์แดนซ์จังหวะชะชะช่าที่มีชื่อเพลงว่าสหายสุราเราจะเดินทั้งหมด 4 ทิศ 4 8 นะครับ เราจะเริ่มเดินจากทิศที่ 1 ใน 8 ที่ 1 นะครับ 5 6 7 8 1 2 3 และ 4 5 6 7 และ 8 1 2 3 และ 4 5 6 7 และ 8 1 2 3 และ 4 5 6 7 และ 8 1 2 3 และ 4 5 6 7 8 ต่อไปจะเป็นทิศที่ 2 นะครับ 5 6 7 8 1 2 3 และ 4 5 6 7 และ 8 1 2 3 และ 4 5 6 7 และ 8 1 2 3 และ 4 5 6 7 และ 8 1 2 3 และ 4 5 6 7 8 ต่อไปจะเป็นทิศที่ 3 ครับ 5 6 7 8 1 2 3 และ 4 5 6 7 และ 8 1 2 3 และ 4 5 6 7 และ 8 1 2 3 และ 4 5 6 7 และ 8 1 2 3 และ 4 5 6 7 8 ต่อไปจะเป็นทิศที่ 4 ครับที่สุดท้าย 5 6 7 8 1 2 3 และ 4 5 6 7 และ 8 1 2 3 และ 4 5 6 7 และ 8 1 2 3 และ 4 5 6 7 และ 8 1 2 3 และ 4 5 6 7 8 ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้ครูนกเอี้ยงด้วยนะครับ